มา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  มา ดีๆลูกเดี๋ยวมันหก อ่าวางยังไงหกหรือเปล่า อืมอืม เฮ้ยมันไม่ลงร่องหรือเปล่า ไหนอ่ะ อ๋อเธออะเอาลังเลยเนี่ยเข้ามา หนุนมันนะมันก็ เดี๋ยวมันก็นั่นนะดิเอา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  เอาเอา เอาเอาเอาทำบ้านพังหมดเลย หืมอ้อยอ้อย จิกมือแม่หืม ยุ่งกับมันโอ้ หิวเว้ยหิวหิว หิว หิวอ่ะอ่ะหิว หิวกินกินกินเข้าไปกิน อร่อย อร่อยเฮ้ยทำหกอย่างนี้หรือเปล่า อืมอย่าทำหกดิกินให้คุ้มคุ้ม ข้าวปลาเป็นของมีค่า กินดีๆอืม กินดีๆ กินดีๆ